โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน เป็นโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลพระยืน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันบริหารงานโดย นายพรชัยบุญยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน ทำการเรียนการสอนในระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 191 คน โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ตั้งอยู่ในเขตชุมชน บริเวณใกล้เคียง เป็นสถานที่ราชการ แหล่งการค้า สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนส่วนมาก จะอาศัยอยู่กับคุณตา คุณยาย หรือญาติที่ตามเทคโนโลยีไม่ทัน ประกอบกับโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืนเอง อยู่ใกล้กับร้านเกม รีสอร์ทต่างๆ หรือแม้กระทั่งในชุมชนเอง ก็มีจุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ ซึ่งในปีการศึกษา 2567 พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน จำนวน 162 คน ไม่พบสารเสพติด 162 คน ซึ่งคิดเป็น100%ถึงแม้ว่าโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน จะไม่พบพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าว แต่สภาพรอบข้างของนักเรียนยังต้องใช้ชีวิตในพื้นที่ดังที่กล่าวมา ดังนั้นในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้เจริญเติบโต งดงาม เป็นบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม สถานศึกษาต้องดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุข ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โดยการบริหารจัดการภายใต้หลักการของ CPY โมเดล เยาวชนคุณธรรม ห่างไกลยาเสพติด และดำเนินการ 5 มาตรการ ได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ คือ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย และกลยุทธ์ 2 ไม่คือ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ไล่นักเรียนออก บูรณาการความร่วมมือและประสานงาน ระหว่างครู ผู้บริหาร นักเรียนแกนนำ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง และยั่งยืน ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข 5 มาตรการ 17 ตัวบ่งชี้ ประกอบด้วย 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนเห็นถึงความสำคัญ ด้านการป้องกันความเสี่ยง โดยมีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในห้องเรียนสีขาว มีการดำเนินการห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการทั้ง 4 ฝ่ายคือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ฝ่ายกิจกรรม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการประกวดผลงาน ห้องเรียนสีขาว และมีการให้เกียรติบัตรทุกเดือน มีการดำเนินงานตามโครงการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และปลอดแอลกอฮอล์ โดยมีการกำหนดนโยบาย จัดสภาพแวดล้อม ให้ปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรม มีมาตรการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น การเล่นกีฬา การฝึกทักษะอาชีพ การเล่นดนตรีนาฏศิลป์ การปลูกพืชผักสวนครัว และจิตอาสาเป็นต้น 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อการค้นหาเป็นรายบุคคล ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียน แยกกลุ่มนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกัน ช่วยเหลือแก้ไขปัญหา เข้าถึงนักเรียนทุกคน และดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ มีการคัดกรองกลุ่มเด็กที่เสี่ยงและปลอดยาเสพติด มีการรายงานการสำรวจการใช้ยาเสพติดในระบบคาทัส 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน การบำบัดรักษา มีการดำเนินงานบำบัดรักษา มีการบันทึกการบำบัดรักษา ความร่วมมือ MOU สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษากับนักเรียนที่มีปัญหา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้ดำเนินงานตามมาตรการการเฝ้าระวัง เพื่อร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้เสมารักษ์และช่องทางการร้องเรียนในรูปแบบออนไลน์ โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวังจากหน่วยงานภายใน เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหา 5. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน กลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดการเรียนการสอนห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนสีขาว คลินิกเสมาลักษณ์ ตู้เสมาลักษณ์ ห้องปฏิบัติงาน และคณะกรรมการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน สถานศึกษาได้รับความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับเครือข่าย การกำกับติดตามประเมินผล การดำเนินงาน และรายงานข้อมูลแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน บริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ CPY Model เยาวชนคุณธรรม ห่างไกลยาเสพติด ภายใต้รูปแบบวงจรเดมมิง PDCA ที่ยึดหลัก CPY การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจริยธรรม เป็นคนดี มีวินัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ห่างไกลยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน ดำเนินการตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ป้องกันการเฝ้าระวัง แก้ไขเรื่องยาเสพติดบริเวณโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีชีวิตที่ดี และสังคมสงบสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป